เรามาศาลเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะมีความรู้สึกแบบทั้งชีวิตเรา ใช้ชีวิตระวังตัวมากอะที่จะไม่ทำไม่ทำผิดกับใคร แต่มันลืมคิดในมุมที่เราจะถูกกระทำเนาะอ๋อวันนี้หน้ามาเพราะว่าเอออยากตัดอะแค่นั้นเองอะไรเงี้ยอยากตัดให้มันดูสดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะเอาหน้าม้าญาญ่าก็ได้เอาหน้าม้าใส่ขิมอะไรเงี้ย
เป็น inspiration มาจากไซคิก
ใช่เดี๋ยวก็ดูหันไปหันมาดูในละครตัวเองก็เอาวะเอาทรงนี้แหละอะไรเงี้ยก็ก็น่ารักดี
อ่าแล้วทีนี้มันจะเกี่ยวกับในละครได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
มันจะกระทบกับในละครไหมคะพอเป็นหน้าม้า
ก็ใช่ค่ะมันมาจากในละครอะไรเงี้ยเป็นทรงใช่เป็นทรงที่จริงๆย่าเขาเป็นคนไม่มีหน้าม้าเราก็เลยให้เขาอะใส่เป็นแฮร์
อ๋อด้วย
ครอบไว้แรกๆก็มีแฟนคลับที่ไม่คุ้นตาก็จะทักเหมือนกันว่าเอ้ยพี่ย่าใส่หน้าม้าเราจะปลอมไหมอะไรเงี้ยแต่พอละคร on air ก็ไม่ปลอมนะมันก็ดูกลืนๆไปก็น่ารักดีค่ะ
แล้วอย่างละครพี่แอนล่ะคะมันจะกระทบไหมพอเราเป็นหน้าม้า
อะไรนะคะพอละครแอนอ๋อโดดสิโดนโดนต่อว่านิดหน่อย
ละครพี่แอน
<laughs> ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะสั้นขนาดนี้แต่พอไปถ่ายเกมรักทรยศก็จะรู้สึกว่าสั้นไปก็ต้องหาวิธีบิดให้มันแบบไปข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อแต่ก็จะน่าจะได้แค่รอบเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้รอบเดียวค่ะหลังเขาคงตัดอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พี่เอว่าไงบ้างคะ
พี่เอยังไม่เห็นเลยมั้งเขาคงเขาไม่ได้สังเกตเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในตัวแอนบ้าง
เออ
ค่ะ
เด็กลงหรือเปล่าหน้ามาแล้วเด็กลง
ไม่ชมหรอกโห ไม่ชมหรอก
ไม่ชม
เขาไม่ชมแล้วหาไม่ได้แล้ว
หาคำชมไม่ได้ใช่ไหมคะคนนั้น เออแล้วน้องๆล่ะคะน้องๆเห็นหรือยังน้องๆสายวิ่ง
ไม่ชม อ๋อน้องๆก็จะแซวนิดหนึ่งว่าพี่แอนตัดหน้าม้าเลยเหรอพี่แอนเอาอีกแล้วนะพี่แอนแอปเด็กเหรออะไรเงี้ยโดนทุกอย่าง
อ่า
อันนี้คือจากคุณเจมส์จีเลยค่ะความแค่
อ๋อเจมยังไม่เจอแต่ว่าโดนญาญ่าแล้วหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อ่าโดนญาญ่าเล่นงานแล้วหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวย่าว่า
พี่ตรงพี่เต๋อแต่พี่เต๋อชมพี่เต๋อบอกเออพี่แอนโอเคไม่รู้แกเอาใจหรือเปล่าหรืออะไร
อ่า
เราก็ไม่รู้
เออ กลัวกลัวคำชมจากใครที่สุด
เออเจมแหละ
<laughs> กลัว
ตัวแสบของแอน
คิดว่าเขาจะมาแนวไหนคะ
เขาก็คงกัดกัดแหละคงไม่ชมหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออโอเคอ่ะพี่แอนขออนุญาตถามถึงคดีอัปเดตเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะอืม ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงติดตามเอาของคืนค่ะก็ต้องไปคุยกับตาม ที่ที่ทางผู้ต้องหาเอาของเราไปจำนำเอาของเราไปฝากขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ในช่วงที่ <sighs> ต่อสู้นิดนึงอะไรอย่างนี้
อันนี้มีชิ้นไหนที่ได้มาแล้วบ้างกับตัวแล้วเลยบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มียังไม่มีเลย
คือเป็นการเจรจาอยู่หรือว่า
ค่ะอยู่ในช่วงของการหาข้อมูลแล้วก็เตรียมไปเจรจาเตรียมไป
อันนี้ทุกๆขั้นตอนนะคะมันอย่างอย่างบางโรงรับจำนำบอกว่าสามารถคืนให้ได้เลยอย่างอย่างบางที่เขาก็ไม่ไม่คืนให้เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็แบบรับ
ค่ะ
ซื้อมาถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
มาด้วยความบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องสืบกันต่อไปหมายถึงว่าก็ต้องหาข้อมูลกันต่อไปมันก็จะมีอย่างที่บอกมีทั้งหลายรูปแบบที่พร้อมจะยินดีและพร้อมยังไม่ยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเอา เอาเอาหลักฐานมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็คือต้องใช้กฎหมายเข้าไปช่วยใน
ช่วย
ใช่ค่ะแอนก็หวังว่ากฎหมายจะ
การออก
คุ้มครองผู้เสียหายอย่างแอนบ้างอะไรเงี้ยก็ก็แอนก็อยากจะลอง เอ่อต่อสู้หมายถึงว่าหาข้อมูลหรือ ทำทุกอย่างให้มันไปในทางที่ถูกต้องที่เราจะแบบสมควรที่จะได้รับการดูแลหรืออะไรเงี้ยก็พยายามหาข้อมูลอยู่มันเป็นเรื่อง sensitive อะค่ะบางทีอ่านแล้วอาจจะแบบเอออันนี้ไม่เข้าข่ายอันนี้เข้าข่ายเราก็ไปหาข้อมูลเอาอะไรเงี้ย
อย่างที่ที่เขายินดีที่เขาให้ข้อเสนอพี่แอนมาว่ายังไงบ้าง
คือยังไม่ได้เริ่มคุยค่ะวันนี้แอนเพิ่งไปหาข้อมูลกับทนายมาก็เพิ่งได้ข้อมูลมาเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนี้ก็ค่อยไปย่อยกันอีกทีแล้วค่อยจัด step ว่าจะยังไงต่อค่ะ
อย่างที่ไปสำนักงานอัยการวันนี้ก็
ไปมาแล้วค่ะใช่ก็เหมือนไปแบบไปดูทิศทางดูแนวทางอะไรเงี้ยคือเราในฐานะที่เราเจอเหตุการณ์ร้ายๆตรงนี้เราก็ชีวิตเราก็ต้อง <laughs> ดำเนินต่อแก้ไขปัญหาต่ออะไรเงี้ย เราก็แค่แบบพอเราไปยืนอยู่ตรง นี่เรามาศาลเหรออะไรเงี้ยมันมันจะมีความรู้สึกแบบทั้งชีวิตเรา ใช้ชีวิตระวังตัวมากอะที่จะไม่ทำไม่ทำผิดกับใคร แต่มันลืมคิดในมุมที่เราจะถูกกระทำเนาะมันก็ไม่ทันได้ระวังตัวตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> ต้องกลับมายืนตรงนี้เลยงงๆนิดหน่อย
เหมือนพี่แอนโพสต์ว่าแบบไม่ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้
แต่แต่ว่าบาง
ใช่มันเออมันมันแอนก็ว่ามัน จากที่แอนว่าแอนก็ทับทับแอนก็งงเหมือนกันอะหมายถึงว่ามายืนแล้วแอนก็เออเหมือนใจสั่นอะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบ หวั่นหวั่นไหวอะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยเพราะไม่ไม่ไม่คุ้นตาไม่คิดว่าจะมาได้มาอะไรเงี้ยมากกว่า
ย้อนย้อนกลับไปในบางที่บางชิ้นนะคะพี่แอนแบบว่าเตรียมใจว่าแบบเอ้ยเราก็ต้องควักเงินใหม่เองเพื่อแบบ
จ่ายเองไหม
เอามันกลับคืนมาไหมคะแบบ
ไม่ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้คิดไปในทางเวไหนอย่างชัดเจนอยู่ในช่วงรวบรวมข้อมูลแล้วเราจะดูว่าเราไปทางไหนได้อะไรอย่างเงี้ย
มาไหม
มีแนวโน้มยังไงบ้างไหมคะที่เท่าที่คุยกับทนาย
ค่ะ เอ่อเนี่ยค่ะแอนต้องให้ทนายไปไปไปย่อยอีกทีแล้วแอนค่อยมาบอกได้ไหมคะอย่างเงี้ยเอาเป็น
พี่แอนครับแล้วนะวันนี้ยังมีความเครียดอยู่ไหมฮะคือยังนอนหลับปกติเนาะ
<laughs> เอาจริงๆอ่ะมันหลับแอนหลับนะแต่ว่า มันเป็นมุมเหมือน delay มากกว่าเหมือนแบบอยู่ๆก็แบบ อะไรอ่ะนี่มันเรื่องจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันมันมาเป็นวูบๆเวลาเราหายยุ่งจากงานอะไรเงี้ยหรืออยู่ๆความเศร้ามันเข้ามาก็มีบ้างที่แบบ เฮ้ยมันเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงอ่ะแล้วแล้วภาพที่เราเห็นวันนั้นมันไม่ใช่เหรอทำไม ทำไมมันเกิดสิ่งนี้กับเราอะไรมันจะมีเหมือนแบบคนวนนะคะคนที่แบบ
เป็น flashback
เออมันเป็น flashback เข้ามาอะไรเงี้ยเรามันจะเป็นอาการอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่ถามว่าโชคดีอย่างของแอนคือแอนเป็นคนยุ่งมากหมายถึงว่ามีอะไรให้ทำตลอดเวลามันก็เลยทำให้แอนน่ะไม่ได้อยู่จมอยู่กับตรงนั้นมันชีวิตแอนมันไปข้างหน้า แล้วแอนก็แอนล้าแอนล้าไม่ได้อะแอนต้องแบบหาข้อมูลเพื่อยืนต่อให้ได้อะมันก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะเป็นช่วงสั้นๆที่เรารู้สึกแบบ หวั่นไหว อะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามันเป็นมนุษย์ทุกคนที่มันเจอแล้วมันแบบเหมือนเราโดนตีเราก็เจ็บอะนึกออกไหมคะเราโดนลมพัดแรงๆเราก็มีเซอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบพยายามจะแบบ ทำให้มันเสถียรประคองให้มันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็พยายามมาสร้างรอยยิ้มให้พี่แอน
แต่สิ่งที่น่ารักอย่างหนึ่งในยามที่เราเจอ ในยามที่เราเจออะไรแบบเนี้ย แอนเพิ่งเห็นว่ามีคนดีๆอยู่รอบตัวแอนเยอะมากอะแล้วเขาไม่เคยได้แสดงความรู้สึกอย่างนั้นกับเราแล้วเขาแบบ เขาดูเห็นใจเราอะเอออะไรเงี้ยก็ก็ก็มีความอบอุ่นอะไรตรงเนี้ย แผ่แผ่ออกมาให้เรารู้สึกดีอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
พี่แอนคะเหมือนคนที่มีประสบการณ์ด้านเนี้ยมีแบบเอ้ย direct มาบอกพี่แอนหรือว่า
แนะนำไหมคะ
แนะนำอะไรบ้างไหมคะ
โอ้มีหลายรูปแบบเลยค่ะแอนถึงบอกว่าแอนบอกเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่ชัดเจนตอนนี้ยังไม่ได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราจะไปต่อสู้กันน่ะมันไปมันไป ถ้าเรา ทำข้อมูลได้ดีเราชัดเจนเราก็ เราก็สามารถไปต่อได้อะไรอย่างเนี้ยก็จะมีคนทั้งที่แบบที่เป็นเวนั้นเวนี้มาเยอะแยะเราก็ต้องมีสติในการฟังว่าอันไหนมันใกล้เคียงเคสเรา อะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
ตอนนี้ที่ที่ที่ของที่มันยังเหลืออยู่ตอนนี้พี่แอนมีการจัดลำดับหรือ ดูแลมันยังไงมากขึ้นไหมคะ
ที่เหลืออยู่เหรอมีอะไรเหลือ
ไม่รู้ยัง
เอาเป็นว่าถ้าเห็นใส่อะไรตอนนี้คือของปลอมเอางี้ดีกว่า
คือมันกลายเป็นความระแวงไปเลยไหมพี่พี่พี่
มันไปหมดเลยเหรอคะ
เออเออมีนิดนึงเหมือนกันนะแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
เออเออ
จะจะแซวมากกว่ามันเหมือนเราตลกกบเกลื่อนอะนึกออกปะอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราถามระแวงก็มีบ้างแบบจะวางกระเป๋าก็ไม่กล้าวางแล้วอะเอาจริงๆนะมันเหมือนแบบเฮ้ยเรารู้ในนี้ไม่มีใครเอาหรอกแต่เราอย่าไปสร้างนิสัยให้คนที่ไม่เคยคิดจะเอาได้มีโอกาสจะเอาเราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างนั้นมากกว่าไม่ใช่ว่าคนที่เราอยู่รอบตัวไม่ไว้ใจนะแต่ว่า
เออเออ
ดูแลตัวเองดีกว่าเราคิดแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ระวังมากขึ้นเลยใช่ไหมคะพี่แอน
ใช่แล้วก็
บวกระแวง
<laughs> แล้วก็มันเหมือนมันไม่ไม่ได้อยากจะไปเอาอะไรต่อแล้วในชีวิตอ่ะเออมันอันนี้ก็แค่บอกให้ฟังนะคะว่าเออพี่เจอแบบนี้พี่ก็อยากแชร์ให้ฟังว่าท้ายสุดพี่ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เมื่อกี้ขอถามว่ามันคือหมดหมดตัวเลยเหรอคะตรงนั้นอะ
อืม ของค่ะของที่มีที่แอนเก็บมาตั้งแต่แอนอายุสิบห้าสิบหกอะไรเงี้ย
ตรงนั้นอะ อืม
คือแอนไม่ได้เพิ่งเก็บแอนก็สะสมทีละเล็กทีละน้อยของแอนมาอะไรเงี้ย ว่าในส่วนนั้นนะคะมันก็ไปหมดแต่ว่ามันอาจจะมีนาฬิกาอะไรที่มันเป็นรุ่นที่อีกอันที่ไม่ได้ปล่อยขายได้ทันทีเลยก็ก็ไม่ได้ถูกเอาไปอันนั้นพี่ก็ยังมีของพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันมีชิ้นไหนที่แบบมีคุณค่าทางจิตใจพี่แอ
ค่ะเป็น
ที่สุดแล้วที่ที่มันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นที่แบบ
ก็มีมีของมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะมันก็เสียใจอะไรเงี้ย
ของมันคือที่พี่เอให้
ใช่อะไรเงี้ยค่ะมีรวมอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นอะไรเป็นแหวน ที่เป็นแหวนเป็น
ใช่ค่ะ
ไปไปทั้งหมดเลยไหมคะในของมั่นนั้น
ดังเซ็ต
เกือบค่ะเกือบค่ะค่ะมันก็แค่มีก้อนก้อนนั้นรวมอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรียกว่ามันค่อนข้างกระทบจิตใจพี่แอน
มันมันเพราะว่ามันมีคุณค่าทางใจด้วย
เออ
ใช่
พี่แอนถึงขั้นต้องพบจิตแพทย์เลย
อ๋อไม่ไม่ไม่พี่ยังพี่แค่พูดว่าเหมือนแบบเออมันมีจังหวะแบบความรู้สึกใหม่ๆเข้ามาแต่ว่า เราก็ยัง control ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ เราอยู่ในจุดที่มันเหมือนอยู่ในช่วงของการเดินทางอ่ะมันยังไม่ได้ถูกแบบ ฟันมาว่าเราไม่มีโอกาสอะไรอีกแล้วแล้วเราเจ็บปวดยังยังไม่ถึงจุดนั้นไงก็เลยยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีหวังแค่นั้นมันก็เลยยังรู้สึกไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างของมันนี้พี่เอ ปลอบใจยังไงบ้าง
ไม่พูดเลยเลย ไม่พูดเลยเลย เขาเขาไม่พูดแล้วบางคนเขาก็ไม่ไม่ถามเลยอะไรเงี้ยเขาก็แค่มาเดินมากอดอย่างเจอยาย่าเมื่อกี้ตั้งแต่เกิดเรื่องแอนก็ไม่ได้เจอน้องแบบตัวเป็นๆอะไรเงี้ยเขาก็เดินมากอดเราแน่นๆเราจะได้รับการกอดแน่นๆอย่างเงี้ยมาตลอด ตั้งแต่เกิดเรื่องอะไรเงี้ยก็ช่วยเราได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราสัมผัสได้เลย
ใช่ใน
ถึงความห่วงใยจากน้องๆ
ใช่ใช่แล้วเราแบบเรามันเห็นได้เลยว่าทุกคนแบบหรือไปเจอณเดชน์อะไรเขาก็จะแบบ เฮ้ยพี่สู้ๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอแล้วอ่ะแค่เนี้ยมันก็พอแล้วอ่ะ
อย่างน้องคิมนะคะเหตุการณ์
อ๋อกะคิม
ได้ได้คุยกับน้องของน้องยังไง
กะคิมก็เออเจอกันบ่อยเพราะอยู่ที่เดียวกันก็จะมีการแบบคิมลงมาหาพี่หน่อยสิพี่ไม่ไหวละ
อืม
อยากมีเพื่อนคุยอะไรเงี้ย <laughs> นางก็ลงมา ก็เป็นการคุยแบบ
แต่
sister พี่น้องอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่กลายเป็นว่าพอพอคดีพี่แอนเกิดดังขึ้นมาของคิมคนก็ไปจับตามองอีกว่ามันเกิดข้อสงสัยว่าคนเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนั้นก็ในส่วนของคิมก็เป็นข้อมูลที่คิมต้องไป
แต่
ไปจัดการต่อคือมันคนละเหตุการณ์กับแอนอะไรเงี้ยแอนจะไปผสมโลไม่ได้อะอันนี้
มีการมานั่งคุยกันไหมคะว่าเอ้ยพี่หนูมีเหตุการณ์แบบนี้พี่มีเหตุการณ์แบบนี้
อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องปกติที่เราแชร์กันอยู่แล้วมันมีใครถามสนิทก็เกิดขึ้นได้ยังไง เป็นอะไรเราก็มีการพูดคุยกันบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ คิมเองก็เห็นใจเขาตอนแรกแอนแบบ ก็คิดเอ้ยน้องทำใจเหอะอะไรตอนเกิดเหตุการณ์เขาอะไรเงี้ย แต่พอมาถึงตัวเองแบบโอ้โหทำใจยากเหมือนกันเออเขาเข้าใจเขาเลยแล้วพี่แอนเขาก็จะเข้าใจหนูหรือยังล่ะอะไรเงี้ยก็จะจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ทำใจไม่ได้ เออ
โอ้มันทำใจยากอะไรอย่างเงี้ยแอนก็เออเออเข้าใจละเข้าใจจริง
ตอนนี้มามาตรการในการเข้าคอนโดของพี่แอนคือแบบแยกเลยไหมคะหรือยังไง
คือคอนโดแอนอะ
มันเป็นออฟฟิศ
ถ้าไม่ใช่คนอื่นเข้าไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ในตอนแอนเนี้ยแอนไม่ได้ห่วงเรื่องการจะเข้าออกแต่ว่าการที่เราเอาคนในของเรามากกว่าที่จะ จำกัดบริเวณว่าไม่ให้เข้าอีกแล้วอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ทีนี้ทีมงานที่จะต้องมาทำงานแทน
ไม่มีแล้วค่ะไม่ให้ใครเข้าแล้วค่ะเข้าเข้าไม่ได้ละแอนก็ต้อง
อ๋อ
ต้องจัดการใหม่อะไรเงี้ยอืมไม่ได้ละต่อให้แอนไม่มีอะไรแล้วอ่ะแอนก็ให้ไม่ได้แล้วแอนต้องฝึกตัวเองด้วยในการที่จะแบบ
ดูแลขึ้น
จำกัดพื้นที่ใช่ในทุกๆเรื่องในชีวิตมันก็ สอนให้แอนต้องปรับตัวต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะต้องแยกโซนทำงานออกจากพื้นที่ส่วนตัวไปถ้าในอนาคต
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ก็ก็จริงๆนี่ก็เป็นที่ทำงานเป็นหลักอยู่แล้วค่ะแต่ว่า มันก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยอืม
พี่แอนอยากขอบคุณอะไรแฟนๆที่แบบว่าเหมือนส่งกำลังใจรัวๆเลย
อ๋อโอเคแอนก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ไม่ว่าจะเข้ามาใน ไอ จี แอนหรือในทางโซเชียลที่เป็นที่เป็น Facebook หรืออะไรของแอนอะไรเงี้ยทุกคนให้กำลังใจแอนไม่สามารถเข้าไปตอบหัวใจหรือตอบ thank you ขอบคุณทุกคนได้ ได้ครบก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะ แล้วก็ก็ขอบคุณขอบคุณนะคะมันมีความหมายสำหรับแอนมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่แอ
พี่พี่แอนค่ะมันเรียกได้ว่าแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะจากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบหายไปอะไรอย่างเงี้ย
น ที่ ของของทั้งหมด มันเหลืออยู่ไม่กี่อย่าง
ถ้า อืมเก้าสิบอาจจะเหลือฝอยๆอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเส้นขนแมวข้อมือแบบ เหมือนข้อมือเป็นเออเล็กๆที่เอา
เล็ก
ก็คือเก็บสะสมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ไว้ ตั้งแต่เราเด็กอ่ะตั้งแต่เราซื้ออันละหกพันอย่างเงี้ยนึกออกไหม <laughs> คือมันมันจะจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
ๆโทรศัพท์หายยังร้องเลย